อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วใน ก้าวแอนแก้มวันนี้ก็จะมา อยู่กับคลิปพิเศษกันนะครับ ที่ผมบอกไว้ อืม โทษทีที่เสียมารยาท <laughs> เมื่อกี้ ผมได้ผายลมออกมา คุณคงจะไม่ได้กินนะครับ ก็ อยู่เกมที่มีชื่อว่า Terraria วันนี้ไม่ได้มากับกรนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาสอนอะไรต่างๆนะครับ โดย ตัวผมนั่นคือตัวนี้ครับ นี่แล้วก็โลกผมแล้วผมจะมาให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง นะ แนะนำตัวแนะนำตัว เดี๋ยวก่อน โอเค นี่ครับ บ้านผม ดูครับ บ้านผม โอ้ยบัก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย What the heck เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ โอ้ได้แล้ว นี่ครับบ้านผม นะ นี่ก็จะมีตัวนี้ เอ บี ซี ทั้งหลาย วันนี้ผมก็จะมาสอนว่า เอ บี ซี นี้มันจะ มาจากไหนกันนะ เริ่มแรกเลย เริ่มแรกไกด์ ไกด์อยู่ไหน เดี๋ยวขอดูกัน อ่า ไกด์ ไกด์ ไกด์อยู่นี่ ตื่นครับ ไกด์ ไกด์ก็ สามารถ บอกอะไรเราได้ว่าตอนคืนจะเป็นยังไง น่ากลัวมากแค่ไหน แต่ก็เฮลเฮลเฮลช่วยอะไรไม่ได้เลย นะ ก็เวลาเกิดมามันก็จะมีเลย ชื่อสตีฟนะ ก็ต่อไป ผมจะไล่ตั้งแต่ระดับไปเรื่อยๆนะ ต่อไป นักตกปลา มันจะ อยู่ตรงริมทะเลฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่ผมหันไปนะนั่นแหละ อยู่ริมทะเลนะ มันจะนอนอยู่ แล้วก็เราให้เราอ่านนี่แล้วก็ แล้วก็ทำภารกิจของมัน แล้วก็ไป แลกของมันนะ เราก็จะได้ของมา ของที่ผมแลกไปมาคือ อันนี้ครับ อันไหนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอปลาฉลามกับเรือที่อยู่ในขวดเนี่ยค่ะ เนี่ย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  เนี่ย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 โอเค แล้วก็สิ่งที่ผมได้ไปอีกก็คือ ไหนวะ ไหนอีก ไหนอีก เอ่อ อยู่ นี่ครับ ยา ผมได้มาฮะ อันนี้ผมก็ปั๊มเล่นๆ ได้เฉยเลย นะ อุ๊ย เบ็ดตกปลา เบ็ดตกปลา What the heck โอ้ดูเฮ้ เป็นตกปลา เห็นแล้วช่วยโอ้โห เป็นตกปลาอยู่ไหนอะ เฮ้ย โอ้ดูก่อนฮะเป็นตกปลา เป็นตกปลา ขอดูก่อนฮะเป็นตกปลา เออเออค่ะเป็นตกปลาก่อน จบเลยงานนี้ เออเนี่ยโอ้โหโถเอ้ยอยู่นี่นะฮะแล้วก็เบ็ดผมโอเคคุยเรื่องอื่นเถอะ ต่อไป เอ็น พี ซี ต่อไปนะ คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้ เป็นตัวขายของ มันจะมาตอนที่เรามีเงินเนี่ยผมให้ดูโอ๊ย ให้เรามีเงิน หนึ่งโกฮะ เนี่ย โกเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยหนึ่งโกให้ได้หนึ่งแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะ แต่ผมได้ห้าสิบเจ็ดเหรียญกับแพลทินัมสองอันนะ แล้วก็ตัวพยาบาล เราต้องมีเลือดเกินหนึ่งร้อยโอ้ยเดี๋ยวก่อน แล้ววิธีหาหัวใจอย่างนี้นะครับให้เราไปหาเอ่อ โอ้ยเดี๋ยว อะไร ถ่ายคลิป อะไรอู้ถ่ายคลิปกำลังดีๆเลย นี่นี่เดี๋ยวผมพาไปดูฮะเมื่อกี้นี้เห็นนะคริสตัลคริสตัลเนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะ กดดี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 เดี๋ยวรูปหัวใจนะฮะกดให้ได้แล้วก็ถ้าเกิดคุณเปิด hard mode แล้วแล้วก็ เดี๋ยวก่อน โอเคเมื่อคุณเปิด hard mode แล้ว คุณจะ มีหัวใจทองได้โดยการไปหาสัตไอดี Go Food นะ คือ ไม่ใช่ดิ Life Food ใช่ป่ะ ไปที่ไอ้นี่แต่ผมไม่พาไปแล้วกันมันไกล นะ โอเคแล้วต่อไปตัวต่อไปคือ นี่ไอตัวหัวเขียวๆเนี่ยฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมชี้ไปห้องเนี้ยอยู่ห้องเนี้ยเลยที่มี pickaxe สีส้มนะฮะคือไอตัวนี้ หัวเป็นหัวเขียวนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะมันเป็นตัวท่าเขียว มันสามารถซื้ออะไรที่เกี่ยวกับ นางไม้ว่างั้นเถอะ ก็คือ เอ่อ มันจะมาตอนที่เราฆ่าบอสนะฮะ ฆ่าบอสตอนที่ยังไม่เปิด hard mode ฮะให้ได้สามสามตัวแต่เกิดตัวซ้ำไม่ได้ โอเคตัวต่อมา เออเดี๋ยวก่อน ตัวต่อมา นี่ ชื่อแนนซี่ ใช่ป่ะ เป็นตัวเป็น machine นะ ใช่ป่ะแนนซี่ป่ะ ไม่รู้อะจำไม่ได้ นี่แนนซี่นะ ที่ผมดูมา งานก็อยู่ใน dungeon dungeon skeleton นะผมพาไปดู dungeon เนี่ยนะ เดี๋ยวผมพาไป เดี๋ยวผมไปดูให้ดู นี่ เอ้ยคนละทาง นี่ฮะ อยู่ อยู่ในนี้ฮะนี่แหละ นะฮะ ไอปราสาทเนี่ย แล้วก็ลงไปนะ แล้วก็จะมีพวกนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็จะเจอ เอ็น พี ซี เอง แล้วก็ของอื่นๆด้วย ตัวต่อมาคือตัวช่างตัดผม ตัวนี้เป็น มันจะอยู่ในรังแมงมุม เดี๋ยวผมพาไปดู รังแมงมุม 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เวลาหน่อยละ นี่ฮะ ยางยางแมงมุมจะเป็นอย่างนี้ รังแมงมุม นี่นี่ เนี่ย มีใยๆอะไรเต็มไปหมดเลย โอเค ตัวต่อมา เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เออ ตายไป บูมไม่ชอไอตัวนี้ ไอตัวนี้น่าจะต้อง ไอตัวนี้เหรอ อ๋อ ไอตัวนี้ต้องฆ่า Queen Bee นะ ฆ่า Queen Bee แล้วใช่ป่ะ ตัวต่อมา แต่ผมไม่เดินไปนะ เพราะมันไกล นี่ตัวนี้จะมาจากจะฆ่าตอน Queen Bee นะ มา มา เอ้ย อ๋อ ตัวนี้ เอ็น พี ซี ตัวนี้ เป็น เอ็น พี ซี ปืนนะครับ เราจะต้องมีปืนกระบอกหนึ่ง แค่นั้นแหละครับ เอาเดี๋ยวก่อน โอเค ไป โอเค หลังจากเปิด hard mode แล้วนะครับ พอเปิด hard mode ปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ไปดูตัวนี้กันเลย ไอตัวนี้ มันจะต้องคว้าต้องฆ่า Queen Bee ไม่แต่ไม่เป็นไรครับ เกิดเราฆ่าตั้งแต่ตอน ตอนที่เรายังไม่เปิด hard mode นะฮะ แต่ถ้าเกิดเปิด hard mode แล้วมันก็จะมาทันทีเลยนะ ตัวที่สอง อ่ะ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้จะมา มาเลย ถ้าเกิดเปิด hard mode ไอนี่ก็เช่นกัน อ๋อ ไอนี่ต้อง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะโอเค ไอตัวนี้ มันจะมาตอนที่เราฆ่าบอสเหล็กทั้งสามตัวนะ มันก็จะมา ส่วนตัวนี้เราต้องฆ่าบอสเพนเทล่า บอสดอกบัวนั่นเองนะ ก็เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ไอสีชมพูก้อนเนี่ย โอเค นั่นแหละคือเพนเทล่า เราไปทุบปุ๊บ อื้อหือ ความไอ้นี่กำลังมาเยือนเลย ตัวต่อมาตัวทัฟเฟิล อันนี้จะเป็นตัวที่เรื่องมากที่สุด เพราะว่าเราต้องสร้างไอ้ไอ้เนี่ยป่าเห็ดในนี้นะ ตัวที่สอง เออไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวที่สองก็ไอตัวนี้นะ โจรสลัด มันจะมาตอนที่เราใช้เราฆ่าอีเวนต์ เออเราชนะอีเวนต์โจรสลัดฮะแต่ผมปาไปวิธีราคาที่เสกไว้ให้ดู ที่เสกเออนี่ฮะ อันนี้เลย Pirate Map มันจะ ตกปลาแล้วเราจะได้ หรือไม่ก็ฆ่า monster ที่อยู่ในน้ำนะ มันก็จะ drop ตัวที่สองตัวนี้ พอเปิด hard mode ปุ๊บ ใช่ไหม แล้วก็ไปหาไอ้นี่ใน ที่ไหนก็ได้ มันจะอยู่ทั่วทุกที่ไอ้นี่หายาก ก็มันจะอยู่ทั่วทุกที่เลย ก็ลองไปหา ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะ ไอ้วิซ่าเนี่ยนั่นแหละที่มันหัวหมูไอ้เสื้อม่วงอ่ะ นั่นแหละ <coughs> อ่ะ อืม เดี๋ยวกัน หมดแล้วเนาะ น่าจะหมดแล้วนะฮะ ต้องไปดูในคอม ในคอมผมโหลดไม่ได้ไม่เป็นไร ล้างเครื่องอยู่ตัวนี้ อ่าลืมพูดไปเลยตัวนี้ ตัวนี้เราจะต้องถือระเบิดไว้ในตัว ระเบิดไดนาไมต์นะ อย่างเดียวด้วย เฮ้ยระเบิดอะไรก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดระเบิดไดนาไมต์มันจะมาเร็วกว่านะ นี่ก็ไอตัวนี้ ผมเอามาอยู่ด้านฟ้าเลย ไอ้นี้ไม่ต้องเปิด hard mode นะ เอาไม่ต้องเปิด hard mode หาได้เลย โอเคก็หมดไปแล้วนะครับกับ วิดีโอนี้ก็ เดี๋ยวก่อนดูก่อนหมดยัง อ่าหมดจริงๆครับ ครั้งหน้าผมจะมาบอกว่า